ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนไม่ได้ทำการอัปเดตข่าวสารอะไรทุกคนก็จะมาทำการเปิดแพ็คนักเตะใหม่ทุกคนหรือว่าแพ็คของ Show Time นะทุกคนก็คือรอบแรกเนี่ยเป็นในส่วนของกองหน้าหรือ Finishing นะคนมีมาทั้งหมด 3 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับทุกคนแฮร์รี่เคนและก็วิกตอร์โอซิมเฮนนะครับ ก็ทั้ง 3 คนนี้ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันแล้วกันนะครับว่าผมจะเปิดได้ใครกันบ้างนะครับ มาทุกคนผมมีอยู่แค่900ทองเท่านั้นทุกคนก็มาลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะเปิดได้ใครกันบ้างทุกคนก็เปิดเล่นๆไปก่อนแล้วกันนะครับสัก 2-3 ครั้งนะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวมาทำการใช้สูตรกันแล้วกันนะครับ ดอกแรกเป็นยานซอมเมอร์ทุกคนกดขายไปก่อนเลยนะครับ มาทุกคน ดอกที่2จะเป็นใครก็มาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับเปิดเล่นๆไปก่อนทุกคนสัก 2-3 ครั้งด้วยกันนะครับก็ถ้าไม่แตกเดี๋ยวจะมาทำการ ใช้สูตรกันนะทุกคน เอาและแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยทุกคนฟลุกจัดครับ2ครั้งแตกครับทุกคนโอ้โหโคตรจัดเลย ใครวะเนี่ยพรีเมียร์ลีกด้วยครับ แฮร์รี่เคนหรือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับทุกคนมาลุ้นพร้อมกันนะครับ แม่ฉากสีฟ้าสวยมากคนแล้วเสื้อสีฟ้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับทุกคนเชโด200ทองแตกครับเชโดไม่ต้องใช้สูตรเลยทุกคนฟลุกจัดๆเลย ก็มีใครดวงดีแบบนี้กันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทุกคนก็น่าจะเป็นครั้งแรกๆคนที่ผมเปิดได้2ครั้งแล้วแตกนะครับก็มีใครเปิด แตกกันบ้างหรือว่ามีใครเปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่ามีใครหมดทองไปเท่าไหร่กันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือเป็นดวงล้วนๆคนหรือว่าฟลุกจัดๆเลยนะทุกคนไม่มีสูตรไม่มีอะไรเลยนะครับบอกเลยว่าดวงล้วนๆเลยครับผมเปิดไปแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ดอกแรกเป็นในส่วนของยานซอมเมอร์นะทุกคน แล้วนี่ทุกคนยานซอมเมอร์5ดาวด้วยนะ โอ้โหเกือบได้วิกตอร์โอซิมเฮนนะครับแต่ดอกที่2ก็แตกเลยทุกคนเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เลยนะครับ แหมถ้าเป็นดอกแรกเป็นโอซิมเฮนและดอก2เป็นฮาแลนด์เนี่ยโคตรบ้าเลยผมบอกเลยนะครับ โอเคทุกคนก็มาทำการ ลงคลิปสั้นๆแล้วกันทุกคนเพราะว่า2ทีแตกแล้วนะทุกคนสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างหรือว่ามีใครหมดไปเท่าไหร่กันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ